สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของ Kang the Conqueror กันดีกว่าทุกคน โดยเรื่องราวที่เราจะเจาะกันในวันนี้เนี่ยนะครับผมจะมาพูดถึงตัวของ Kang the Conqueror เนี่ยแหละ แต่เราจะพูดถึงร่องรอยของเขาที่มันปรากฏออกมาในหน้าประวัติศาสตร์ของ MCU นะครับว่าตัวของเขาเนี่ยเคยไปอยู่ในช่วงเวลาไหนบ้าง และตัวของเขาเนี่ยน่าจะเคยทำอะไรมาบ้าง ข้อมูลตรงนี้เองเนี่ยนะครับผมต้องเอามาจากทั้ง concept art เอามาจากทั้งบทสัมภาษณ์ แล้วก็ร่องรอยต่างๆใน MCU เนี่ยที่มันเคยมีอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับแคงออกมานะครับก็จะลองรวบรวมกันมาให้นะครับผมซึ่งคลิปตรงนี้เองเนี่ยข้อมูลส่วนใหญ่ก็มาจากช่อง New Rockstar นะครับก็ให้เครดิตเอาไว้ตรงนี้เลย มามามาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็เรามาฟังกันเลยดีกว่านะครับว่าใน MCU เนี่ยมีตัวของแคงปรากฏออกมาตรงไหนบ้าง และมีตรงไหนที่พอจะเป็นเบาะแสต่างๆ ที่นำไปสู่ตัวของเขาได้ในหน้าประวัติศาสตร์นะครับ เริ่มกันที่อย่างแรกเลยนะครับผมเรามาดูบทสัมภาษณ์ที่ตัวของโจนาธานเมเจอร์ผู้ที่รับบทเป็นตัวของแคง the Conqueror เนี้ยให้สัมภาษณ์กับทาง Deadline เกี่ยวกับตัวละครของแคงอย่างแรกเลยเนี่ยนะครับเขาได้บอกว่าการจะสร้างตัวละครของแคงขึ้นมาเนี่ยเขาอะต้องไปดูจากแบบตัวตนจริงๆของหลายๆคนในประวัติศาสตร์มา เพราะว่าแคงเนี่ยเป็นผู้พิชิตถูกไหมแล้วผู้พิชิตชื่อดังในประวัติศาสตร์เนี่ยก็มีทั้งตัวของอเล็กซานเดอร์มหาราช ตัวของเจงกิสข่านหรือว่าตัวของจูเลียสซีซ่าซึ่งการที่เขา mention ชื่อเหล่านี้มาเนี่ยเขาไม่ได้ mention มาโดยบังเอิญนะครับโอเคเราทิ้งสามชื่อนี้ไว้ก่อน ต่อจากนั้นเองเนี่ยเขาได้บอกว่าตัวของ Ironman น่ะเปรียบเสมือนแบบฮีโร่ของฮีโร่ถูกไหมเป็นแบบตัวแบกของฮีโร่เป็นตัวดังสุดของฮีโร่เขาเองเนี่ยอยากจะเล่นแคงออกมาให้เป็นเหมือนแบบวายร้ายของวายร้ายอ่ะเป็นสุดยอดวายร้ายแห่งจักรวาล MCU ไปเลย ซึ่งตรงนี้เองก็มีความ contrast กันอยู่หลายอย่างนะครับ เพราะว่าตัวของ Iron Man กับตัวของแคงเนี่ยเป็นคนที่แทบจะมี skill set เหมือนกันเลยถูกไหมคือเขาเป็นมนุษย์ธรรมดาที่มีความอัจฉริยะเป็นอย่างมาก แต่ต่างกันที่ว่าพวกเขาเนี่ยเกิดคนละช่วงเวลานะครับ ตัวของโทนี่เนี่ยเกิดในช่วงปัจจุบันถูกไหมมันก็ทำให้เทคโนโลยีมันก็จำกัดอยู่ปัจจุบัน แต่แคงเองเนี่ยเกิดในอนาคตนะครับผมก็ทำให้เทคโนโลยีเนี่ยมันก้าวล้ำยิ่งกว่า แล้วก็ตรงนี้เองอ่ะสองตัวละครนี้มันอาจจะมีความเชื่อมโยงกันได้ด้วย เพราะว่าแม้ว่าจะมี skill set คล้ายๆกัน แล้วก็โผล่มาคนละแบบ saga อะไรถูกไหม Ironman อยู่ใน หนึ่ง สอง สาม แคงมา สี่ ห้า หก เป็นตัวละครที่แบบเป็นสายปัญญาสร้างสิ่งต่างๆด้วยเทคโนโลยีเหมือนกัน แต่ สองคนนี้อาจจะมีจุดเชื่อมโยงกันตรงที่ว่าอย่างที่บอกว่าแคงเนี้ยเป็นคนที่มี skill set เหมือนโทนี่แต่เขาเกิดมาในอนาคตถูกไหมนั่นแปลว่าเขาอ่ะก็ต้องได้รับ base ต่างๆจากเทคโนโลยีมาจากอดีตนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าจุดเริ่มต้นของเทคโนโลยีการเดินทางข้ามเวลา มันอาจจะมาจากการที่โทนี่คิดค้นเทคโนโลยีนี้ออกมาใน Avengers Endgame ก็ได้นะครับ ถ้าไม่มีโทนี่เนี่ยมันอาจจะไม่มีแคงก็ได้ถูกไหมนาธาเนียลริชาร์ดเนี่ยอาจจะไม่ได้มีเทคโนโลยีในการเดินทางข้ามเวลาที่เขาจะสามารถนำมาพัฒนาต่อจนสามารถคิดค้นเป็นเทคโนโลยีข้าม multiverse ได้ แล้วก็นอกจากนี้เองเนี่ยใน concept art ของ Citadel at the End of Time หรือว่าปราการในจุดสิ้นสุดแห่งเวลา ที่เป็นที่อยู่ของ He Who Remains เนี่ยในตอนแรกในคอนเซปต์อะก็มีหมวกของ Ironman อยู่ด้วยอาจจะเป็นการโชว์ connection ระหว่าง สอง ตัวละครนี้อยู่ก็ได้นะครับแต่โอเคตรงนี้ยังไม่ได้เกี่ยวกับแง่ประวัติศาสตร์ของแคงนะแค่เป็นจุดที่น่าสนใจที่มีการ mention ออกมานะครับผมก็เลยนำมาเล่าให้กับท่านผู้ชมฟังกันต่อจากนั้นเองเนี่ยสิ่งที่น่าดูต่อมาเนี่ยนะครับผมก็คือเราจะมาดูชุดของ He Who Remains กันนะครับ He Who Remains เนี่ยเป็นตัวของแคงในเวอร์ชันที่ตัวของเขาอะสามารถชนะสงคราม multiverse มาได้แล้วถูกไหมเขาคือผู้ชนะจากสงคราม multiverse ครั้งก่อนนะซึ่งการออกแบบรายละเอียดชุดต่างๆเนี่ยนะครับผมมันก็มีรายละเอียดแบบทุกรายละเอียดเลยที่นำมาจากห้วงเวลาต่างๆครับและสิ่งที่น่าสนใจก็คือรองเท้ากับกางเกงของดีไซน์ของ He Who Remains เนี่ยมาจากชุดของมองโกนะครับผมและพอพูดถึงชุดของมองโกเองเนี่ยย้อนกลับไปแรงบันดาลใจที่ตัวของแคงเนี่ยเอามาปั้นเป็นตัวละครตัวละครนี้โดยแบบสัมภาษณ์ของโจนาธานเมเจอร์เนี่ยก็ได้มีการพูดถึงเจงกิสข่านออกมาด้วยเจงกิสข่านก็เป็นผู้นำของมองโกและการที่ว่าตัวของเขาเนี่ยมีรองเท้าของมองโกหรือว่ามีกางเกงของมองโกเองเนี่ยนะครับมันอาจจะแปลได้ว่าตัวของเขาเนี่ยนะครับผมได้เคยย้อนเวลากลับไปและใช้ช่วงเวลาในยุคสมัยของมองโกที่มองโกยังยิ่งใหญ่อยู่ในจักรวรรดิมองโกเนี่ยในการเป็นผู้ปกครองหรือเปล่าเขาอาจจะเป็นหนึ่งในข่านที่ต่อมาจากเจงกิสข่านหรือว่าเขาอาจจะเป็นผู้ช่วยของเจงกิสข่านหรืออาจจะเป็นตัวของเจงกิสข่านเองเลยก็เป็นไปได้แล้วก็ในตอนที่เขาเนี่ยพูดถึง nickname ของเขาเนี่ยนะครับผมบอกว่าชื่อเล่นของเขาอ่ะแบบมีคนเรียกมาหลายชื่อเลยถูกไหมไม่ว่าจะเป็น Conqueror Ruler อ่ะตรงนี้เองอ่ะสองคำนี้มันแปลได้คล้ายๆกัน Conqueror คือผู้พิชิตเจงกิสข่านและอเล็กซานเดอร์มหาราชก็อยู่ใน category นั้นนะครับแล้วก็อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจก็คือตัวของจูเลียสซีซ่าเองคำว่า ruler เนี่ยนะครับผู้ปกครองเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันก็มีอีกหลายคำที่มีความหมายเดียวกันเนาะคำว่า king อย่างเงี้ยอ่ะพระราชาถูกไหม emperor จักรพรรดินะครับผมหรือว่าจะเป็นข่านเองก็ตามเนี่ยมากไปกว่านั้นเองนะครับคำว่าซาเนี่ยคำว่าราชาของภาษารัสเซียเนี่ยก็มาจากคำว่าซีซ่าที่แปลว่าผู้ปกครองเหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยตัวของแคงเองก็อาจจะมีส่วนร่วมกับประวัติศาสตร์ในยุคของโรมันด้วยเหมือนกันนะครับนอกจากนี้เองเนี่ยเรื่องราวของอเล็กซานเดอร์มหาราชอ่ะก็ดูอาจจะมีความเกี่ยวโยงกับแคงได้เพราะว่าจากเรื่องราวในมูนไนท์เองเนี่ยก็ได้ปรากฏออกมาว่าอเล็กซานเดอร์มหาราชเนี่ยนะครับผมเป็นตัวแทนเป็นอวตารของเทพอามิดนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยก็ได้หักหลังตัวของอามิดทำให้อามิดเองเนี่ยถูกกักขังเอาไว้ในอูชับติหรือว่าหินรูปเทพอันนั้นนั่นแหละครับแล้วในซีรีส์มูนไนท์เองเนี่ยนะครับผมก็มีการเปิดเผยลายของเสื้อแจ็คเก็ตของหนึ่งในผู้ศรัทธาของอาร์เธอร์แฮโร่ที่มีลาย paint รูปฟาโรห์รามาทุตอยู่ฟาโรห์รามาทุตเองเนี่ยคือ variant ของแคงเลยนะครับที่ย้อนเวลากลับไปแล้วก็กลายเป็นฟาโรห์เพราะฉะนั้นเองความเกี่ยวข้องของแคงกับอียิปต์มีแน่นอนแล้วก็ในมูนไนท์ก็ได้เปิดเผยมาว่าสุสานของอเล็กซานเดอร์เนี่ยก็อยู่ที่อียิปต์ถูกไหม นั่นแปลว่าตัวของแคงเนี่ยก็อาจจะมีความเกี่ยวโยงกับอเล็กซานเดอร์ด้วยเหมือนกันและเขาอาจจะเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังในการที่ทำให้ตัวของอามิดเนี่ยถูกผนึกเอาไว้และลดความยุ่งเกี่ยวระหว่างเทพอียิปต์กับเหล่ามนุษย์ทำให้ตัวของแคงเนี่ยสามารถเปิดทางไปสู่อนาคตที่เทพจะไม่ได้มายุ่งกับมนุษย์และมนุษย์จะปกครองตัวเองโดยที่มีแคงเนี่ยนะครับผมเป็นเจ้าแห่ง multiverse ได้ตรงนี้ก็อาจจะตีความได้เหมือนกันนอกจากนี้เองนะครับเราก็รู้อยู่แล้วถูกไหมว่าแคงเนี่ยน่าจะมีความเกี่ยวข้องกับแหวน Ten Rings อย่างแน่นอนจากความเกี่ยวข้องที่ถูกใบ้ออกมาจากบทสัมภาษณ์ต่างๆหรือรวมไปถึงในเรื่องราวเองด้วยนั่นแหละหรือแบบจากภาพ visual อะเนาะว่าแบบเออสถาปัตยกรรมของเมืองโคโนโปลิสเนี่ยก็คล้ายคลึงกับดีไซน์ของแหวน Ten Rings มากๆตรงนี้แหวน Ten Rings เองอะถ้าพูดถึงแหวนอะอาจจะไม่ได้แบบสามารถหาข้อเกี่ยวโยงได้นอกจากเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับโคโนโปลิสแต่ทีนี้เองอะถ้าพูดถึงกลุ่ม Ten Rings เองอะก็มีความเกี่ยวข้องกับทั้งตัวของเจงกิสข่านและตัวของอเล็กซานเดอร์ได้เหมือนกันเพราะหากย้อนกลับไปใน Ironman หนึ่งเนี่ยนะครับผมเราก็จะเห็นได้เลยว่าอีกลุ่ม Ten Rings เนี่ยก็ได้มีการพูดว่าแบบเนี่ยธนูมันคือสิ่งที่ทำให้เจงกิสข่านมีอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่มากๆตั้งแต่แบบเอเชียไปถึงยูเครนเลยอาณาจักรที่ใหญ่กว่าอเล็กซานเดอร์มหาราชถึงสองเท่าตรงนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขา mention มามั่วๆหรือว่ามีอะไรเกี่ยวข้องกันไหมนะครับแต่ถ้าจะให้สรุปกันเนี่ยนะครับผมก็จะมีแน่นอนละเจงกิสข่านน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับตัวของแคงอย่างแน่นอนไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่งดูจาก costume ของ He Who Remains ก็น่าจะรู้แล้วจากนั้นเองเนี่ยรามาทุตเนี่ยนะครับอันนี้ตรงๆเลยมันคือ variant ของตัวของแคงเองจากนั้นจะมีตัวของอเล็กซานเดอร์มหาราชนะครับผมที่อาจจะมีความเอี่ยวหรือเกี่ยวข้องกันได้ในระดับหนึ่งเพราะหนึ่งเลยก็อยู่ในอารยธรรมที่มีความเกี่ยวข้องกับอียิปต์เหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าเขาจะเป็นกษัตริย์แห่งมาซิโดเนียเองก็ตามต่อจากนั้นเองเนี่ยนอกจากอเล็กซานเดอร์มหาราชจูเลียสซีซ่าถึงแม้ว่าอาจจะยังไม่ได้มีจุดเชื่อมโยงกันมากเท่าไหร่เนี่ยนะครับแต่ก็มีโอกาสเหมือนกันนะที่จะมีตัวของแคงไปเกี่ยวข้องและถ้าตัวของแคงเนี่ยมีความเกี่ยวข้องแล้วก็ข้องแวะมากกับประวัติศาสตร์มากขนาดนี้การจัดการตัวของเขาและการจัดการ variant ของเขาเนี่ยมันอาจจะส่งผลเปลี่ยนประวัติศาสตร์ของโลกทั้งใบจนไม่เกิดเหล่าฮีโร่ขึ้นมาเลยหรือเปล่าก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ที่เราได้นำมาฝากกันในรายการ Comic World Daily หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ